เจริญพรยามเช้าทุกๆคนนะ เมื่อเข้าที่ กันพร้อมแล้ว ลำดับต่อไปก็ปรับจิตปรับใจ ให้เป็นกลาง วางใจสบายๆ ผ่อนคลายนะ หลังจากที่ร่างกายได้พักผ่อนมาตลอดทั้งคืน ตื่นมาตอนเช้าก็มาเติมพลังให้กับจิตใจ ชาร์จแบตเตอรี่ เป็นความจำเป็นนะที่พวกเราจะต้อง มีพลัง ของจิตที่เข้มแข็ง เพราะว่าวันนี้ทั้งวันที่เรา จะต้องไปเกี่ยวข้องกับ โลกใบนี้ โลกที่ มีความไม่แน่นอน ไม่รู้ว่า โลกของเราใบนี้ จะดีหรือไม่ดี จะสุขหรือทุกข์ จะ มีสิ่งที่เรา ได้มา หรือเราจะต้องสูญเสียไป จะสมหวัง หรือผิดหวังนะ เราไม่รู้ได้เลยนะ ไม่มีใครบอกได้ เพราะฉะนั้น ทุกคนนะ จะต้อง เจอกับสิ่งที่ไม่แน่นอนอยู่ทุกวันทุกวัน ถ้า จิตใจของเราไม่เข้มแข็งพอเนี่ย เราก็จะหวั่นไหวไปตามสิ่งที่มากระทบเกี่ยวข้อง เจอของที่ดี เจอความสุข เจอคนเอาใจ เจอสิ่งที่ เคยชอบอกชอบใจนะ เจอคนดีทั้งหลาย เราก็รู้สึก ดีใจ นะ จิตก็กระเพื่อมขึ้น ลอยขึ้นฟูขึ้น ถ้าได้อย่างนี้ตลอดก็ดี แต่มันไม่ได้แบบนี้ตลอด มันจะต้องมี หมดไป จบไป สูญเสียไป พลัดพราก ผิดหวัง เสียใจ คนที่ เราไม่ชอบไม่พอใจมาก่อน สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีต่างๆ ความสูญเสียพลัดพราก มันก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะ แทรกตัวอยู่ มากบ้างน้อยบ้าง ก็ไม่มีใครรู้ ถ้าเราไม่เตรียมใจไว้ให้ดี นะ ไม่มีพลังจิตที่เข้มแข็ง เวลาเจอสิ่งที่ไม่ดี ทุกชนิดทุกอย่างเข้ามา เกี่ยวข้องกับเรา เราก็ เสียใจใช่ไหม สิ่งที่ไม่ดีมันก็เข้ามาอยู่ในใจเราทันที ของสกปรก นะ ที่อยู่ภายนอก ก็ เจือปนปนเปื้อนเข้ามาแทรกซึมเข้ามาในหัวใจเรา ทำให้เราต้องเศร้า ต้องทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมา เติมพลังให้จิตเข้มแข็ง แล้วก็ เตรียมรับมือกับ ความไม่แน่นอนของชีวิตทุกๆวันนี้ไปเรื่อยๆนี่แหละ นะ ถ้าใครทำได้ ใครประคับประคองจิตใจ ให้มีพลังเข้มแข็ง แล้วก็ เข้มแข็งเฉพาะ จิตใจก็ยังไม่พอ ต้อง เข้มแข็ง ในด้านของความเข้าใจปัญญาด้วย พร้อมที่จะเข้าใจเสมอว่า อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมา มันไม่แน่นอนนะ วันนี้ว่าดีว่าดีแล้วเนี่ย ต้องทำใจไว้เสมอเลยว่า ความดีนั้น มัน ก็ไม่แน่ มันก็จะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ความดีก็ต้องหมดไปเป็นธรรมดา หรือว่าเจอกับอะไรที่ไม่ดี สูญเสียพลัดพราก ผิดหวังเสียใจ ก็ให้ทำใจ ยอมรับมันว่า มันก็เป็นเช่นนั้นเองนะ เดี๋ยวมันก็ หมดไปนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ สูญเสียอะไรไปก็หาใหม่ ไม่มีอะไรนะ ยังมีลมหายใจ ยังมีจิตที่เข้มแข็งตราบใด อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะ เราก็มีมือมีแขนมีขา ก็สร้างขึ้นมาใหม่ ถ้ามันหมดไปสูญเสียไป นะ แล้วก็เจออะไรที่มันเป็นกลางๆเฉยๆ เราก็อย่าเพิ่งไป ปักใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป นะ เพราะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยน เดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนไปเป็น ขึ้นลงเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นพวกเรานักปฏิบัติ เราต้องเข้าใจจุดนี้ให้ดี แล้วก็ประคับประคอง จิตใจของเราให้ได้แบบนี้ตลอดทั้งวันไป นะ ขึ้นลงภายนอกให้มันขึ้นลงของมันไป แต่ภายในจิตใจของพวกเราเนี่ย มีเกราะป้องกันให้ดี ตั้งการ์ดเอาไว้นะ มีสติ คอยรู้เท่าทันมัน แล้วก็ ทำใจยอมรับมัน ด้วยจิตที่เป็นกลางเอาไว้ วันนี้ก็จะ พูดถึงมงคลชีวิตต่ออีกสักหน่อยเรื่องของ มงคลในข้อที่ ค้างไว้คราวที่แล้วนะน่าจะเป็นข้อที่15นะเรื่องการให้ทาน เป็นมงคล ในชีวิตอย่างหนึ่งที่พวกเราทั้งหลาย หลีกเลี่ยงไม่ได้นะพวกเรา เป็นชาวพุทธก็ดี หรือเราจะไม่ใช่ชาวพุทธก็ตามที ทุกคนนะมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่อยู่ตัวคนเดียว เราเกี่ยวข้องกับบุคคล สัตว์ จิตวิญญาณทั้งหลายรอบตัวเราอยู่ตลอดเวลา แต่เพราะฉะนั้น การให้ทานมันจึงเป็น ส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของทุกๆจิตวิญญาณทุกๆดวงวิญญาณทุกมนุษย์ทุกสัตว์อยู่แล้ว นะแม้แต่สัตว์มันยังรู้จักแบ่งปันให้กัน ในโอกาสที่มันทำได้ นะเพราะฉะนั้นพวกเราเป็นมนุษย์เรามีโอกาส ให้ทานได้ พิเศษมากไปกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆเราจึงควรที่จะ เข้าใจกลไก การทำงานของการให้ทานให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะเราก็จะได้รู้ว่า เราควรจะวางจิตวางใจอย่างไรในการให้ทาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด ก็อย่างที่บอกไปคราวที่แล้วว่าการให้ทานเนี่ยมันมีเส้นแบ่ง นะอยู่บางๆระหว่างการ ให้เพื่อสละอย่างแท้จริงนะเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น กับการ แลกเปลี่ยนให้ได้มาซึ่ง บางสิ่งบางอย่างนะ ตราบใดที่เรายังมีตัวตนเรายังมีความรักตัวเองอยู่ ตราบใดก็ตาม ถ้ายังมีตัวตนอยู่ เรา กระทำอะไรก็ตามหรือเราพูดอะไรออกไปก็ตามเนี่ย มันตอบสนอง ตัวตนตัวนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ นะเป็นเรื่องธรรมดา เราจะลงมือทำอะไรก็ตามเราจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรายังเป็นผู้ที่ยังมีกิเลส คือความเป็นตัวเป็นตนยังมีตัวมีตนว่าเราเป็น สิ่งนั้นสิ่งนี้เราเป็นคนนั้นคนนี้ เรามี อะไรต่างๆที่ว่าเป็นตัวเราตัวเราเนี่ย เราก็จะ ทำไปเพื่อตอบสนองตัวเราอยู่ตราบนั้นนะ อันนี้ต้องยอมรับจุดนี้ก่อน นะเพราะว่า มีเพียงกลุ่มบุคคลเดียวเท่านั้นที่จะปล่อยวาง ได้อย่างแท้จริงคือให้นะ ให้ได้อย่างสละอย่างแท้จริงไม่ได้หวังว่าเราจะได้อะไรเนี่ย ก็จะต้องหมดกิเลสแล้วนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นมนุษย์เป็นปุถุชนธรรมดาเนี่ย นะเราก็ ธรรมดาเวลาเราให้เราก็ต้องคาดหวังการตอบแทนบางสิ่งบางอย่างมา นิดไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามมันมีอยู่ในนั้นอยู่ อาจจะบางทีให้เพื่อ โดยทั่วไปชาวพุทธเราอย่างที่บอกวันนั้นก็คือเรา ให้นะเพื่อที่จะหวังให้ได้บุญใช่ไหม นะสิ่งตอบแทนที่เราต้องการมาก็คือบุญนั่นแหละ นะก็ไม่ได้ว่าผิดอะไรนะแต่ต้องรู้กลไกว่า ถ้าเราไปหวังมากจนเกินไป เราไปเสริมไปเพิ่มพลังงานของการคาดหวังอยากจะได้บุญเนี่ย แล้ว องค์ประกอบสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆภาพรวมมันไม่ได้เป็นไปดั่งใจเรา ตัวตนของเราก็จะเกิดการกระทบกระเทือนขึ้นมาว่า เราอุตส่าห์ตั้งใจไปทำบุญถวายทานทำไมพระท่านถึงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ทำไมคนนั้นไม่เห็นซึ้งน้ำใจของเราอย่างนั้นอย่างนี้ เนี่ยเพราะว่าอะไรทำไมเราถึงมารู้สึกเสียใจไม่พอใจในภายหลังจากการให้ทาน ก็เพราะว่าเรา เอาตัวตนของเราเนี่ย ให้มันมีพลังมากจนเกินไปนะ เพราะฉะนั้นการวางจิตวางใจในการให้ทานทั้งก่อนให้ขณะให้และหลังให้เนี่ย นะสำหรับนักปฏิบัติแล้ว ควรที่จะนะระวังตัวตนของเรามันจะมาแทรกซึม อานิสงส์ของทานที่เราควรจะได้รับ การที่เรา หวัง ว่าตัวเรามันจะได้อะไรเนี่ยมันจะไปปิดกั้น อานิสงส์ของทานทำให้ ผลของทานที่มันควรจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย มันก็ เศร้าหมองไปนะบกพร่องไป นะเหมือนกับจิตของเรามันหนักจิตของเรามันมีน้ำหนักขึ้นมาจากการที่เราไปยึด ว่าเราจะต้องได้อะไรนะ ตัวเนี้ยจิตของเราที่มันหนักมันมีความแน่น มันมีพลังดึงดูดให้เราอยู่ตกต่ำลงอย่างนี้เนี่ย แทนที่จิตของเราจะได้รับอานิสงส์ของทานนั้นๆอย่างเต็มอิ่มเต็ม เบิกบานใจอย่างแท้จริงเนี่ย มันก็ถ่วงน้ำหนักของบุญของเราเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้กลไกการทำงานข้อนี้แล้ว ทุกการให้ทานของเราเนี่ยเราจะต้อง ให้ด้วยจิตที่ ปรารถนาประโยชน์ กับผู้รับนะให้เรามุ่งไปที่ผู้รับผลของทานผู้รับทานของเราเนี่ย เขาจะเกิดประโยชน์อะไรถ้าเราให้เขาไปแล้ว เราก็จะได้ ไม่มีตัวตนอยู่ในนั้นถ้าเราไปคิดถึงคนอื่นนะ แล้วก็ไม่ต้องไป แสวงหาบุญซะจนกลายเป็นบ้าบุญนะพวกเรานักปฏิบัติแล้วเนี่ย เรามีโอกาสให้ทานเราก็ให้ ถ้ามีโอกาสมีใครมาชักชวนเราก็พิจารณาให้ดีก่อนว่า สิ่งที่เขามาชักชวนเราไปทำทานเนี่ย เราเห็นประโยชน์ไหม ถ้าเราเห็นว่าการที่เราให้ไป ร่วมบุญไปแล้วร่วมทานร่วมการทำทานตรงนั้นไป จะเกิดประโยชน์ เราก็สละให้ไปโดยที่ไม่ต้องคิดว่าเราจะได้อะไร ให้คิดว่า ผู้ที่รับนั้นจะเกิดประโยชน์อะไรจากสิ่งที่เราร่วมบุญนั้นไป นะแล้วก็ให้ตามกำลัง สติปัญญาตามกำลังทรัพย์สมบัติที่เรามี นะไม่ต้องไปทุ่มเทสุดกำลังชีวิตของเรานะนั่นจะเรียกว่าบ้าบุญนะเราเอาแค่ว่าแบ่งส่วนหนึ่งเพื่อ จุนเจือ บุคคลอื่นสังคมอื่นนะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะ แล้วก็ ไม่ถึงกับจะต้องวิ่งแสวงหาแต่เนื้อนาบุญอะไรต่างๆนะอันนั้นมันก็จะเป็น คือมันดีแหละมันไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกการทำบุญกับ ผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐเนี่ยนะ แต่ว่าทุกวันนี้เราจะมีโอกาสจะไปเจอเนื้อนาบุญที่แท้จริง ที่เขาบอกกันโฆษณากันที่อยู่ใน Facebook ลงอะไรกันต่างๆนั้นนะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านเหล่านั้นเป็นเนื้อนาบุญเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์ที่แท้จริงใช่ไหมมันก็เป็นเรื่อง ก็ต้องให้คนที่เขาสืบหาเสาะหาก็ให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปตำหนิเขาแต่เรานะเราเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย เราจุดมุ่งหมายของการ มีชีวิตอยู่ของพวกเราเนี่ยเรา มีหน้าที่ สูงสุดของเราก็คือเพื่อ ขัดเกลาจิตใจของพวกเราเอง จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของการ เป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์แบบเราจะต้องเข้าไปให้ถึงแก่นแท้ของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ จุดหมายของ การ ใช้ชีวิตของพวกเรานะ ไม่ใช่ต้องการที่จะเกิดขึ้นมาอีกเพื่อเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ใช่เกิดขึ้นมาเป็นผู้สมบูรณ์ในเรื่องของการใช้ชีวิต เราต้องเข้าใจประเด็นนี้ว่าถ้าเราต้องการที่จะเข้าถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงแล้วจุดหมายปลายทางของพวกเราทุกคนนะ มีเพียงจุดหมายเดียว ก็คือการพ้นไปจากความทุกข์นะและการพ้นไปจากความทุกข์ ไม่ใช่การเกิดขึ้นมาอีกเพื่อเสวยความสุข ในทางโลก จุดหมายปลายทางคือการไม่เกิดอีกนะเพราะว่า ถ้าเรายังต้องกลับมาเกิดอีก จุดกำเนิดมันก็ผิดแล้วนะถ้าเรายังมุ่งเพื่อที่จะมาเกิดอีกเนี่ยแค่ตั้งจุด หมายไว้แบบนี้ก็เรียกว่าผิดแล้ว นะเพราะว่าการเกิดมันเป็นจุดเริ่มต้นของความ ทุกข์ โดยประการทั้งปวงเลยที่จะตามมา เพราะอะไรนะเพราะว่าถึงแม้เราทำบุญมาเยอะแยะมากมาย ทำสุดชีวิตเลย นะสร้างบารมีให้เต็มเปี่ยมของการให้ทานอย่างสมบูรณ์แบบเกิดมา มันก็จะไม่มีทางที่จะนะไม่มีทางที่จะว่าเกิดแล้วเสวยแต่ความสุข 100% นะเพราะความทุกข์มันไม่ใช่หมายความว่าเราได้เสวยความทุกข์นี้ไม่ใช่หมายความว่าเราไม่มี นะเราไม่มีทุกข์ในทางโลกเลยมันไม่ใช่ นะความทุกข์มันรวมไปถึงว่าการที่เราได้เสวยความสุขแล้วความสุขมัน หมดไปนะมันไม่มีความสุขใดในโลกนี้ที่มันจะคงอยู่ ตลอดเวลา ไม่มีใครหรอกที่ อิ่มกินอาหารแล้วก็กินเข้าไปเรื่อยๆกินเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็เสวยความสุขได้ตลอดทั้งวัน มันต้องมีเวลาอิ่มพอมันอิ่มแล้วมันก็กินเข้าไปอีกไม่ได้ใช่ไหมความสุขทุกชนิดก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะตราบใดที่เป็นความสุขในทางโลกเป็นความสุขที่เจือปนด้วย อาศัยวัตถุสิ่งของสิ่งแวดล้อมภายนอก มันมีเกิดและมีดับมันมีเปลี่ยนแปลงมันมีความไม่เที่ยงอยู่ในตัวเองตลอดเวลา นะเพราะฉะนั้น เราจึงไม่มีทางที่จะเติมเต็มความสุขในทางโลกได้เลย แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ย พระองค์เรียกได้ว่า เป็นผู้ที่ทำทานบารมีอันยิ่งยวดที่สุดคนหนึ่งในโลกนี้ ไม่เคยมีใครทำทานบารมี มากเท่ากับพระองค์มาก่อน พระองค์เกิดมาเสวยความสุข ที่สูงที่สุดนะอยู่ในพระราชวัง ได้รับ ความ บำรุงบำเรออย่างสูงที่สุดแหละ อาหารประณีตที่สุด นอนโดยที่นอนอันดีที่สุด อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุด เจอบุคคลที่ดีที่สุดนะ ไอ้เรียกว่าที่สุดที่สุดเนี่ย พระองค์เจอมาหมดแล้ว แล้วเป็นยังไงนะ พระองค์ไม่สามารถที่จะหนี ความแก่ไปได้ พระองค์ต้อง มีเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา และ ในบั้นปลายชีวิตพระองค์ก็จะต้องจากโลกนี้ไปเมื่อถึงเวลา ของมันนะมันมีอายุขัยของมัน ไม่มีใครที่จะอยู่ยั่งยืน ยงไปตลอด เพราะฉะนั้นนะ ประเด็นเหล่านี้พวกเราเข้าใจกันอยู่แล้วแหละ เราจึงต้องมาทบทวนแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ดีว่า ถ้าเรายัง ต้องเกิดอีก ด้วยเหตุว่าเรายังมีกิเลสนั้น ก็ไม่เป็นไรนะ เราอาศัยทาน การให้เนี่ยเป็นเพียงเพื่อให้เราได้เกิดอีกแล้วไม่ลำบากจนเกินไป เราจะต้องไม่ได้ว่าเกิดมาแล้วเนี่ย จะต้องไปดิ้นรนแสวงหา จะต้องเสียเวลาไปกับการหาปากเลี้ยงท้องด้วยความยากลำบากแบบนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยมีเวลามาปฏิบัติภาวนาขัดเกลาจิตใจใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมเนี่ย เราจึง สร้างทานบารมี ให้เต็มเพื่อที่เราจะมีเสบียง นะ ให้มากพอที่เราจะใช้ไปตลอดจนกว่าเราจะถึงฝั่งของ การหลุดพ้นไปจากความทุกข์นะ อันนี้คือ เป้าหมายของพวกเราชาวพุทธทุกคนนะ เราจึงยังต้องคงต้องทำทานกันอยู่นั่นแหละ นะแต่เราก็จะทำเพียงเพื่อเป็นเสบียง ในการเดินทางเท่านั้น อันนี้ถ้าเราตั้งเป้าแบบนี้ถูกแล้วเนี่ย เราก็จะวางจิตวางใจให้ เป็นว่าถ้ามีโอกาสทำทาน เราก็ทำนะ ถ้ายังไม่ถึงเวลาทำเราก็ขัดเกลาจิตใจในด้านอื่นๆไปนะ ยังมีงานที่เราต้องทำอีกเยอะแยะมากมายในการเดินบนเส้นทางอริยมรรค ถ้าเรามีโอกาสไปวัดวาอาราม เราไม่มีเงินทองเข้าของที่จะไปถวาย เราก็ไปช่วยขัดห้องน้ำช่วยจัดศาลาช่วยทำความสะอาดในส่วนที่คนยังมองไม่เห็น นะสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็น ส่วนหนึ่งของการให้เหมือนกันนะ เป็นการให้แรงงานเป็นการให้กำลังกายเป็นการให้ ความช่วยเหลือนะ แล้วก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวัดวาอารามเสมอไปด้วยนะ เราสามารถให้ได้ในทุกๆมิติ ให้ในทุกๆเวลาด้วยซ้ำนะ เราอยู่ในบ้านอยู่กับคนที่เกี่ยวข้องกับเรา โดยเฉพาะถ้าเรายังอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย สองท่านนี้ยังเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐของพวกเราได้เสมอ การให้ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อของแพงๆมาให้ท่าน แค่อยู่กับพ่อกับแม่แล้วเนี่ย เจอกันพบเจอกันเนี่ย ยิ้มให้กันนะมองท่านด้วยแววตาเคารพรัก เมตตาเอ็นดู ด้วยดวงหน้าที่เป็นมิตร ยิ้มให้ท่าน เบิกบานใจเวลาอยู่กับท่านรู้สึกดีกับท่านเนี่ย แค่นี้ก็เป็นการให้แล้ว แค่นี้ก็เรียกว่าให้ความ เมตตาแสดงออกไปทางการกระทำแสดงออกไปทางแววตาสีหน้าและก็คำพูดนะคำพูดที่ เป็นมิตรไมตรีอ่อนโยนนะเคารพรักเนี่ย แล้วก็จริงใจเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะเป็นการให้ได้ทั้งนั้นนะ ถือว่าเป็นการให้ โดย นะ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเป็นการให้แบบฟรีๆแต่คนที่รับเขาก็จะสัมผัสได้ถึง กระแสของความเมตตาที่ออกไปจากจิตของพวกเรานะ ถ้าให้ด้วยความจริงใจ แต่สิ่งเหล่านี้มันต้องค่อยๆฝึกฝน ต้องดูตัวเองให้ออกว่า เราอยู่ในบ้านกับคนที่เราอยู่ด้วยเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย เรา รู้สึก เหมิงหมางเมินเฉยชาหรือว่ารู้สึก รำคาญรู้สึกว่าเวลาเจอกัน นะมองกันด้วยแววตาที่ เป็นศัตรูกันอยู่หรือเปล่าหรือถ้าไม่เป็นศัตรูเราก็อาจจะรู้สึกว่า ถ้าเราอยู่ด้วยกันกับใครก็ตามในบ้านของเราเนี่ย เรารู้สึกว่า เราไม่ได้ปรับจิตปรับใจที่จะเป็นมิตรนะที่จะมีเมตตาต่อกันอยู่หรือเปล่า ถ้าเรารู้สึกว่าเรา มีอัตตาตัวตนสูงกว่าว่า เรา อยู่ในฐานะที่มากกว่าสูงส่งกว่า แล้วก็มองคนอื่นต่ำกว่า อันนี้เราเรียกว่าเรากำลังติดลบอยู่ ต้องระมัดระวังตรงนี้เหมือนกันบางทีเรามองไม่ออกหรอกอยู่ในครอบครัวเดียวกันอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันต้องเกี่ยวข้องกันเนี่ย แต่เรารู้สึกว่าเรา สูงกว่าเขาเนี่ยจิตใจเรามันก็ มีพลังงานติดลบที่กระจายตัวออกไปอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าการ ยกตนข่มท่านนะโดยเราไม่รู้ตัวนะบางทีนะ สีหน้าแววตาที่มันออกไปมันเหมือนกับว่าเรามองคนอื่นสูงกว่าแล้วเราข่มเขาด้วยแค่แววตาแค่กิริยาอาการที่เราทำนี่แหละมันมีอยู่ในนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขตรงจุดนี้เราก็ปรับใจปรับจิตปรับใจใหม่ ให้มีจิต ประกอบด้วยเมตตาอยู่เสมอๆให้ได้อย่างที่ อาจารย์นำสวดแผ่เมตตาหลวงไปแล้วก็บอกไปบ่อยๆว่า ให้เรากระจายความเมตตาออกไปจากจิตของเราเสมอๆ ให้มองผู้อื่นเนี่ยต่างคนต่างก็ เป็นผู้ที่ต้องการความสุข ต้องการพ้นจากความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นไม่มีใครเสมอไม่มีใครดีกว่ากันไม่มีใครแย่กว่ากัน มีแต่เพียงว่า ต่างคนต่างก็เดินบนเส้นทางของตนเองนะเพราะฉะนั้นการที่เราได้เกี่ยวข้องกับใครก็ตามจะอยู่ในบ้านเดียวกันก็ตามจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันก็ตามหรือจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมใดๆก็ตามที่มาเจอกันชั่วครั้งชั่วคราวอยู่ในลิฟต์ เดินขึ้นลิฟต์ด้วยกันแค่เวลาไม่กี่นาทีเนี่ยเราสามารถที่จะ ให้ความเมตตาได้เสมอ นะยิ้มให้กัน ส่งความรู้สึกดีๆแผ่ออกไปจากจิตของเราเนี่ยเรียกว่าเราให้ได้ตลอดเวลาเลยด้วยซ้ำ นะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มาเกี่ยวข้องกับเรานะในทุกๆมิติเลยเราสามารถที่จะ ให้ความเมตตาได้ตลอดทั้งวันนะอันนี้มันเป็นการให้แบบฟรีๆก็จะทำให้จิตของเรานี่เองแหละได้รับความรู้สึกอิ่มเบิกบานในจิตขึ้นมา ท่านกล่าวว่าผู้ใดก็ตามที่มีจิตประกอบด้วยเมตตาอยู่เนืองๆเนี่ย ไปไหนมาไหนนะก็จะเป็นที่รักของคนรอบตัวเทวดาก็รักนะ ใครใช่ไหมคนก็ยังรักเลยเทวดาก็รักเหมือนกันนะแล้วไปอยู่ที่ไหนแล้วเราก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธไม่ค่อยถือสาหาความกับใครง่ายๆนะเพราะพลังของเมตตามันเป็นพลังสะอาดเป็นพลังที่จะป้องกันให้เรารู้สึกว่าไม่อยากถือสาหาความกับใครอะไรง่ายๆนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราทั้งหลายสามารถที่จะเอาเข้าไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ แล้วก็ประคองสติให้มันอยู่กับเราทั้งวันเนี่ยแล้วก็ประคอง ถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วก็เมตตากับตัวเองนะจะเจริญสติสมาธิภาวนาไปแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นเมื่อไหร่ ให้วางจิตเป็นเมตตาเอาไว้เนืองๆเนี่ยก็จะทำให้เรามีพลังนะมีพลังแห่งเมตตาที่จะคุ้มครองให้จิตของเราเนี่ยมันทรงตัวอยู่ กับความเป็นกุศลอยู่เนืองๆได้ และถ้า มีโอกาสเมื่อไหร่ก็ให้ สิ่งที่เราพอมีแบ่งปันกันไปนะไม่จำเป็นที่จะต้องให้กับพระภิกษุสงฆ์เสมอไปนะใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเราเราให้ได้ทั้งนั้นนะให้เหมาะสมกับผู้รับ ตามฐานะตามความจำเป็นไปนะไม่จำเป็นจะต้องรอ ไม่จำเป็นจะต้อง เจาะจงไปกับ เนื้อนาบุญอันประเสริฐที่เป็นพระภิกษุสงฆ์เท่านั้นนะยังมีเนื้อนาบุญอีกเยอะแยะมากมายที่เราทำได้นะอันนี้ก็คง วันนี้ก็พูดในทานบารมีในส่วนของการให้ ความเมตตาเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจากที่ไปใช้เวลาที่เหลืออยู่เติมพลัง ให้กับสตินะเพราะว่าถ้าเรามีสติ และประคองความตั้งมั่นของสติได้ตลอดทั้งวันให้ได้เนี่ย จิตก็จะมีพลังสมาธิอยู่ในนั้น พลังของสติพลังของสมาธินี่แหละก็จะทำให้เราประคับประคองจิตใจให้ประกอบไปด้วยเมตตาได้นะ ทุกคนก็ต่างอยากมีเมตตาทั้งนั้นแหละแต่ว่าที่ทำไม่ได้ตลอดเวลาก็เพราะว่า ไม่มีพลังของสติและสมาธินะที่จะประคับประคองนะเพราะฉะนั้นมาเติมพลังกันนะใช้เวลาที่เหลืออยู่เติมพลังจิตให้เข้มแข็งนะให้มีความรู้สึกตัวอยู่ในขอบเขตของร่างกายสบายๆนะอยู่กับลมหายใจ อยู่กับ ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในภายในนะการสั่นสะเทือนก็ได้ความเจ็บปวดในร่างกายก็ได้นะ วางจิตวางใจให้เป็นกลางกับทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะดี หรือไม่ดีนะไม่ว่าจะปวดจะเมื่อยแค่ไหนทนนะอดทนแล้วก็ เป็นกลางวางใจให้ อยู่กลางๆเอาไว้ทนมันเท่าที่เราทนได้นะถ้าทนไม่ไหวจริงๆก็ ค่อยๆขยับสักนิดหนึ่งแล้วก็ มองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็เป็นเช่นนั้นเองนะ เราก็เมตตาต่อตนเองไปในการปฏิบัติขัดเกลานะก็ดูไปเรื่อยๆนะวันนี้อาจารย์จะนำปฏิบัติไปจนถึงเวลา 7 โมงเช้าเพราะว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้มีกิจอย่างอื่น นะก็จะ ถ้าใครต้องการที่จะออกไปก่อนมีธุระก็ไม่เป็นไรแผ่เมตตากันเองนะแต่ถ้าใครอยากจะอยู่ แผ่เมตตาพร้อมอาจารย์ก็จะนั่งจนถึง 7 โมงเช้ากัน เจริญพร